สิบล้อขอ burn นะครับ
อ้าวมาดูเดินหน้ามา
อ่าตอนนี้โทร
มาดูมาดูมาดู
โทร ตอนนี้
เร็ว โอ้โหขอบอกว่า นับจากนี้จะเป็นการ burn ของสิบล้อ อ้าวเดินมาเร็วเดินมาอยู่ไกลแล้วเดินมา มาละมาโอเค พร้อมยัง พร้อมยัง พร้อมแล้วโอเคพี่ โอ้โห โอ้
โอ้
ย
ยขอเสียงปรบมือ
สิบล้อขอ burn ครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยแล้ว คุณนะครับพี่ลูกแต่เมืองกาญนะครับที่มา burn ให้เราชม โอ้โหสะใจมากเลยขออีกทีได้ไหม ขอยัง ขออีกทีได้ป่ะ คนดูยังไม่ครบเลย โอ้โห มันมากมาก ใส่สองแล้วเอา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 หัวโยกแล้ว โอเคครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากเลยสำหรับพี่พี่สิบล้อทุกท่านนะขอเสียงตบมือด้วยครับ
เอฟห้าโปรนะครับเอารถเข้ามาเลยนะครับเอฟห้าโปร
ขอเสียงตบมือ เอฟ ห้าโปรเต็มรถเอารถเข้ามาได้เลยนะครับ ขอขอบคุณ